คำว่าแค่นี้เอง สำหรับบางคนมันอาจจะไม่แค่นี้เองก็ได้นะโยม บางคนอาจจะขาดง่ายๆแบบนี้ก็ได้ บางทีเราปลอบใจคนอื่นว่าไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง สำหรับบางคนเนี่ย โดนเท่ากับเรา แต่เขาอาจจะฉีกขาดง่ายกว่าเราเยอะ แต่ถ้าบางคนที่ฝึกไว้ดี เข้าใจสัจจะความจริงของโลกดีว่าไม่มีอะไรที่ได้ดังใจ การเสียของรักไปสำหรับบางคนก็อาจจะ ไม่สะเทือนมากนัก แต่สำหรับบางคน อาจจะขาดง่ายๆก็ได้ บางทีการที่เราบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เอง เวลาเราเจอกับตัวเองขึ้นมาเนี่ย บางทีมันก็ไม่แค่นี้เองเหมือนกัน การเสียของรักบางอย่าง ที่ไม่ได้ฝึกใจไว้ดี การไม่เข้าใจสัจจะความจริงว่าโลกนี้ก็เป็นแบบนี้ มีพบก็ต้องมีพราก มีเจอก็ต้องมีจาก ก็เป็นเรื่องธรรมดา บางคนแข็งแรงดี ทนทานได้เพราะฝึกไว้ดี แต่สำหรับบางคน เขาก็เปราะบางแบบนี้จริงๆ ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง เรื่องแค่นี้เอง สำหรับบางคนที่ไม่ได้เคยฝึกไว้ มันจะขาดง่ายแบบนี้จริงๆ ฝึกไว้ให้เยอะๆ ว่าสุดท้ายจริงๆ เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าทุกอย่าง มีมาก็มีไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นความธรรมดาของโลกแบบนี้ ถ้าไม่ฝึกไว้ให้ดี คำว่าแค่นี้เอง บางทีเราก็บอกคนอื่นได้ แต่เวลาเจอกับตัวเองเข้าให้ ก็ร้องไห้จิตใจฉีกขาดแบบนี้เหมือนกัน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ